ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เอเวอร์ตันพบแมนยู ออปชั่นน้อยใช้เท่าที่มี คาดไลน์อัพผีแดงเยือนทอฟฟี่ รูเบน อโมริมนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไม่มีการเปลี่ยนทีมในแมตช์เยือนเอเวอร์ตันศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ จากสถานการณ์ผู้เล่นบาดเจ็บเป็นขโยงทำให้อโมริมมีผู้เล่นชุดใหญ่ให้เลือกใช้งานแบบจำกัดจำเขี่ยด้วยเหตุนี้การจัดทัพจึงอาจจะแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากแมตช์ที่แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว แน่นอนว่าการเยือนถิ่นกูดิสันพาร์คมีความสำคัญอย่างมาก เพราะทัพปีศาจแดงจำเป็นต้องเก็บ สาม คะแนนให้ได้ เพราะถ้าหากทำไม่ได้สถานการณ์ของทีมค่อนข้างสุ่มเสี่ยง ที่จะต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนหนีตกชั้นเต็มตัว ด้วยเหตุนี้แม้นายใหญ่ชาวโปรตุเกสจะมีผู้เล่นหลักให้เลือกใช้งานไม่มากนัก แต่คาดว่าทุกคนที่ได้รับโอกาสลงสนาม พร้อมที่จะทุ่มเทเต็มที่เพื่อที่จะคว้าชัยชนะกลับบ้านให้ได้ เพราะมันมีความหมายถึงอันดับบนตารางลีก และสภาพจิตใจของทัพเรดเดวิลด้วย ผู้รักษาประตูอังเดร โอนาน่า ตอนนี้โอนาน่าต้องรับบทบาทสำคัญอย่างต่อเนื่องแม้เจ้าตัวจะทำผลงานไม่คงเส้นคงวา แต่ด้วยการที่เอาตายบายินดีมีปัญหาบาดเจ็บ ดังนั้นอโมริมไม่มีทางเลือกอื่นต้องไว้วางใจในด่านชาวแคเมรูนต่อไป กองหลังนุแซมาซาอุย แฮร์รี่ แม็กควาย มัตทายเดลิก กรณีแนวรับก็ต้องบอกว่าออปชั่นในการเลือกทีมมีน้อยมาก ดังนั้นอโมริมจำเป็นต้องยึดสามกองหลังชุดที่แพ้สเปอร์ต่อไป เพราะทั้งสามคนถือเป็นผู้เล่นชุดหลักที่ยังคงไว้วางใจได้บ้าง แม้เกมล่าสุดจะเสียท่าให้ไกเดือทองก็ตาม แต่หากมองภาพรวมเรื่องฟอร์มการเล่นและความรับผิดชอบ ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากนัก ด้วยเหตุนี้พวกเขาเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะรับบทบาทเกมรับให้กับทีมเหมือนเดิม กองกลางดีโก้ ดาโล บรูโน่ แฟร์นันด์ กาซิเมโร แพทริก ดอกู กัปตันบรูโน่ยังคงเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของผีแดงโดยเล่นร่วมกับกาซิมิโร่ซึ่งถูกวิจารณ์อย่างหนักในเกมแพ้สเปอร์ แต่ด้วยการที่คริสเตียน เอริกเซนกับมาเรล อูกาเต้ยังไม่ชัวร์ว่าจะฟิตทันลงสนาม ส่วนค็อบบี้ ไมนูยังเจ็บอยู่ ฉะนั้นอโมริมจึงต้องไว้วางใจดาวเตะจอมเก๋าชาวบราซิเลียนเหมือนเดิม ขณะที่วิงแบ็กซ้ายขวายังคงเป็นหน้าที่ของดาโลกับดอกู ที่ตอนนี้ปรับตัวกับการเล่นในลีกเมืองผู้ดีได้แล้ว และความเร็วของเขาน่าจะช่วยทะลุทะลวงแนวรับเอเวอร์ตันได้ กองหน้าโจชัวเซิร์กซี อาเลฮันโด การ์นาโช ลาสมุตฮอยลุน แฟนผีโปรเจกต์อาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายที่เห็นฮอยลุนกับเซิร์กซีลงสนามพร้อมกัน แต่เมื่อไม่มีออปชั่นในแนวรุกการให้โอกาสทั้งคู่ลงสนามจึงไม่มีทางเลือก แม้ว่าพวกเขาฟอร์มไม่น่าประทับใจแต่ก็ยังพอที่จะพึ่งพาได้มากกว่าพวกดาวรุ่งที่ไร้ประสบการณ์ ส่วนการ์นาโชอาจจะพึ่งพาได้มากที่สุด เพราะความคล่องตัวของเขามีประโยชน์กับทีม สุดขั้วเกร็ดก่อนเกมเอเวอร์ตันพบแมนยูไนเต็ด ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เปิดหัวด้วยเกมเอเวอร์ตันพบแมนเต็ดที่กูดิสันพาร์ค โดยพวกเขาอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ กับ สิบห้า ตามลำดับ แต่ฟอร์มในพักหลังนั้นสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง จากการที่ทอฟฟี่สีน้ำเงินกำลังฮอตสุดขีด แน่นอนว่าหนึ่งในไฮไลท์ของเกมนี้คือการที่เดวิด มอยส์ผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันจะได้เจอกับแมนยูไนเต็ดหลังจากเคยไปรับงานกุนซือของที่นั่นในฐานะทายาทของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันซึ่งเราก็จะมากล่าวถึงเกร็ดที่น่าสนใจก่อนถึงเกมนัดนี้กัน ฝันร้ายของทอฟฟี่แม้ว่าในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดจะมีผลงานไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นักแต่เชื่อหรือไม่ว่าการเจอกันในลีกห้านัดหลังสุดเอเวอร์ตันเป็นฝ่ายแพ้ทั้งหมดซ้ำร้ายถ้านับเฉพาะสี่เกมที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังทำประตูใส่ปีศาจแดงไม่ได้เลยด้วยถ้าหากเกมในวันเสาร์นี้มันได้บทสรุปแบบเดิมอีกมันก็จะทำให้ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่เอเวอร์ตันแพ้คู่แข่งในลีกถึงห้านัดติดต่อกันในสภาพที่เจาะตาข่ายไม่ได้แม้แต่หนเดียวโดยทีมสุดท้ายก่อนหน้านี้ที่ทำแบบนั้นใส่พวกเขาได้ก็คือวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ สำหรับแมนยูไนเต็ดเองนั้นพวกเขาก็มีลุ้นบุกไปชนะได้ถึงกูดิสันพาร์คในเกมลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี สองพันเจ็ด หลังจากตอนเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง เคยกลับมาพร้อมกับสกอร์ สองต่อหนึ่ง ส่วนซีซั่นที่แล้วก็ไปเก็บชัยที่นั่นได้ สามต่อศูนย์ เจ้าบ้านสุดคมอย่างที่รู้กันว่าเอเวอร์ตันกำลังฟอร์มร้อนแรงสุดๆจนถึงขนาดที่ว่าในเกมลีกห้านัดหลังสุดพวกเขายิงได้ถึงสิบสองลูกมากกว่าที่ทำได้ในช่วงสิบหกเกมก่อนหน้านั้นซะอีกจากการที่ช่วงนั้นทำได้เพียงสิบเอ็ดประตู ไม่เพียงแค่นั้นถ้านับเฉพาะการเล่นเกมลีกที่กูดิสันพาร์คในช่วงสามเกมที่ผ่านมาแล้วล่ะก็เอเวอร์ตันยังทำได้อย่างน้อยสองลูกครบทุกเกมด้วยซึ่งครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเคยยิงในบ้านได้ดีนานกว่าชุดปัจจุบันคือช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงเดือนธันวาคมของปีเดียวกันที่เคยทำประตูในเกมเหย้านัดละสองลูกในศึกพรีเมียร์ลีกได้ถึงห้านัดรวดทีมเยือนมีปัญหาแดนหน้าในทางตรงกันข้ามแมนยูไนเต็ดมีปัญหาเรื่องการทำประตูจนทำให้ในซีซั่นนี้พวกเขายิงในลีกไม่ได้ถึงสิบนัดเข้าไปแล้วโดยมีเพียงเอเวอร์ตันที่เท้าบอดเยอะกว่าพวกเขาจากจำนวนสิบสองนัดแต่ผลงานที่เลวร้ายแบบนั้นส่วนใหญ่แล้วมันเกิดขึ้นในยุคของชอนไดไม่ใช่ภายใต้การทำทีมของมอยส์ผลงานดังกล่าวทำให้ตอนนี้แมนยูไนเต็ดทาบสถิติการทำประตูในพรีเมียร์ลีกภายในฤดูกาลเดียวไม่ได้เยอะที่สุดหากนับเป็นจำนวนนัดเป็นที่เรียบร้อยโดยเท่ากับที่เคยทำเอาไว้ในฤดูกาล สองพันสี่ถึงสองพันห้า กับ สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก และมันก็มีโอกาสสูงที่แมนยูไนเต็ดชุดนี้จะสร้างสถิติสุดเลวร้ายขึ้นมาแบบเดี่ยวๆได้นอกจากนี้ในเกมลีกสิบนัดหลังสุดแมนยูไนเต็ดยังทำประตูในช่วงครึ่งแรกได้เพียงหนึ่งลูกเท่านั้นนั่นคือลูกจุดโทษของบรูโน่แฟร์นันด์ในเกมที่เจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งนี่ถือเป็นการทำประตูจากจังหวะโอเพ่นเพลย์ในช่วงครึ่งแรกไม่ได้ติดต่อกันนานที่สุดของแมนยูไนเต็ดหากนับเฉพาะเกมลีกด้วย ขณะเดียวกันตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่มีอัตราการเปลี่ยนโอกาสการทำประตูให้เป็นสกอร์ได้จริงๆน้อยที่สุดเป็นอันดับสองของลีกที่จำนวนเพียง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโดยทีมที่ทำได้แย่กว่าพวกเขาก็คือเซาท์แฮมป์ตันทีมในอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนด้วยตัวเลข เจ็ดจุ จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พลังในบ้านของมอยส์ มอยส์สามารถนำทีมของตัวเองเอาชนะแมนเต็ดในเกมลีกนัดเหย้าได้สองเกมติดต่อกันแล้ว นั่นคือตอนเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่พาเวสต์แฮมยูไนเต็ดคว้าชัยไป หนึ่งต่อศูนย์ ตามด้วยเดือนธันวาคมของปีเดียวกันที่ขุนค้อนพิชิตปีศาจแดง สองต่อศูนย์ ส่วนเกมลีกนัดเหย้าครั้งล่าสุดในฐานะกุนซือเอเวอร์ตันของเขานั้น เจ้าตัวเอาชนะแมนเต็ดได้เช่นกันได้แก่เกมที่จบลงโดยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบสอง อโมริมเผยแข้งแมนยูซ้อมดีกว่าตอนแข่งจริง รูเบน อโมริมเฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าที่จริงทีมของตนซ้อมกันได้ดีตลอดช่วงที่ผ่านมาเพียงแต่กลับไม่สามารถนำไปใช้ในการแข่งจริงๆได้อโมริมเข้ามาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงพอตัวหลังจากที่เคยทำผลงานได้โดดเด่นกับสปอร์ติ้งลิสบอนแต่จนถึงตอนนี้ทีมกลับมีผลงานโดยรวมน่าผิดหวังโดยเขานำทีมชนะเพียงเก้าเกมจากการลงเล่นยี่สิบเอ็ดนัดในทุกรายการส่วนในลีกก็อยู่ในอันดับที่สิบห้า กุนซือชาวโปรตุเกสเผยว่าทุกวันนี้เวลาคุณดูเกมของเราคุณก็จะเห็นว่ามันมีปัญหาเยอะกว่าทางแก้ผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องที่เห็นได้อย่างชัดเจนในบางนัดนะผมรู้สึกว่าเราทำได้ดีในบางด้านและมีดีพอที่จะได้ผลการแข่งขันที่ดีแต่เราก็จำเป็นต้องมีความคงเส้นคงวาที่ดีในการซ้อมนะผมเห็นว่าพวกเขาทำได้ดีขึ้นและสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันขึ้นมาได้ขนาดการสื่อสารกันในการซ้อมมันยังต่างจากวันที่เตะกันจริงๆเลยการสื่อสารที่ผมพูดถึงมันหมายถึงเรื่องที่ทุกคนพูดกันขอบอลจากกันและกันคอยบอกว่าต้องวิ่งไปทางไหนและคุยกับเพื่อนร่วมทีมคุณจะสัมผัสถึงมันได้ถ้าคุณเป็นนักเตะและเป็นโค้ชแล้วนะแม้กระทั่งการสื่อสารกันในการซ้อมก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการซ้อมนะผมรู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงจุดนั้นไปในทางที่ดีขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญคือการลงเล่นในวันอาทิตย์หรือไม่ก็วันเสาร์ดังนั้นมันเลยเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่ต้องเอาสิ่งที่ทำได้ในการซ้อมมาใช้ในเกมให้ได้ด้วยในการซ้อมนะผมสัมผัสได้ว่าเรากำลังสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันได้และเข้าใจว่าเราอยากเล่นในแนวทางไหนแต่พอถึงเวลาลงเล่นจริงๆแล้วเรากลับเจอปัญหาเยอะมาก อโมริมยืนยันด้วยว่าตนมีการปรับสไตล์ตามสถานการณ์อยู่เสมอเพียงแต่เป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นบางด้านไม่ใช่ในเรื่องแผนการเล่นมันไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ปรับตัวตามสถานการณ์เราปรับตัวอยู่เสมอ บางครั้งเราเตะบอลจากปากประตูแบบสั้นๆแล้วจากนั้นก็โยนยาวเพราะคู่แข่งของเราบีบกดดันเราอย่างหนักผมพยายามปรับตัวเข้ากับนักเตะที่มีให้ใช้งานเป้าหมายของผมคือการพาทีมเก็บชัยชนะให้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาแบบนี้ อโมริมบอกตามจริงมอยส์คุมเอเวอร์ตันได้ดีกว่าตน รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสารภาพยอมรับเดวิดมอยส์ทำผลงานกับเอเวอร์ตันได้ดีกว่าตนเองก่อนทั้งสองทีมพบกันในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้แมนยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตันต่างเปลี่ยนกุนซือระหว่างฤดูกาลโดยปีศาจแดงปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งและดึงรูเบน อโมริมเข้ามาแทนในเดือนพฤศจิกายน ส่วนเอเวอร์ตันเลือกใช้งานเดวิด มอยส์กลับมาคุมทีมอีกครั้งในเดือนมกราคม หลังปลดชอนไดออกจากตำแหน่ง ในการเริ่มต้นกับกุนซือใหม่เหมือนกันเอเวอร์ตันในยุคมอยส์มีทิศทางที่ดีขึ้น และเพิ่งไล่ตีเสมอลิเวอร์พูลในเกมดาร์บี้แมตช์ขณะที่แมนเต็ดของอาโมริมยังทรงๆสุดๆ ไม่ต่างจากเดิม เมื่อถูกถามว่าทำไมเอเวอร์ตันกำลังทำผลงานได้ดีกว่ากับกุนซือใหม่อาโมริมตอบชัดเจนไม่อ้อมค้อมว่า ง่ายๆเลยคือเดวิด มอยส์ทำผลงานได้ดีกว่าผมคำตอบค่อนข้างง่ายจริงๆ ความเชื่อมั่นเหล่านั้นและสิ่งเล็กๆ อย่างการชนะหนึ่งนัดช